สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาจัดโปรคันนี้เลยค่ะ รุ่นยันมานะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม พี ค่ะ คันนี้นะคะ รุ่น สามสิบเก้า แรงนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ อุปกรณ์คันนี้นะคะ ก็จะมี สอง ชิ้นด้วยกันนะคะ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ วันนี้ป๊อปปี้มาจัดโปรนะคะเหลือ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ ก็จะไปทดสอบการทำงานให้ดูนะคะ คันนี้ค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงค่ะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะคะ เครื่องดีเกดีค่ะ น้ำไม่ดันไม่มีไอค่ะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามนะคะ โทร ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด หก ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด หก ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ เส้นกันทลมกันทรลักษ์นะคะ มีรถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิซูกิหรือว่าแม็กซี่นะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรนะคะ มีเครื่องตัดหญ้าค่ะผานพรวนผานบุกเบิกนะคะ โรตารี่นะคะผานขุดมันหรือผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ สวัสดีค่ะ